เอาดิปลาละปลาละกระเป๋าโอ้ย โอ้ย
โอ้ แม่งทำไม
มาผมวันนี้เราจะมาเล่นทีม Dragon Legacy โอ้โหพี่หวานเจี๊ยบนะครับผม มาแล้วครับผมเนี่ย
กูช่วยอยู่คนเดียวอ่ะโอ้
โอ้มีขยับได้โอ้ขยับแบบแหลกๆโอ้โหอยากขยับเลยเดินแบบตรงกลางมีมังกรไหมใครมีมังกรเท่ากับเท่นะ
นี่ไงกูมีมังกร
นี่ไง กูมีมังกรมังกรกูใหญ่สุดเลย
ไปดีกว่าวะ
มังกรกูใหญ่จัดอะ เฮ้ยนี่กันมือกูอยู่นั่นแหละ
ชุบหลัง
เก่งขนาดไหนกันเชียววะ
เฮ้ยลิง
ฮืม
น่วงน่วงไอ้บอสไอ้เหี้ยต้องกูหน่วงไอ้สัตว์เออ
ปัก
โอ้โห
เอาดิปลาละปลาละกระเป๋า
กลางกลางกลาง
ไอ้เหี้ยโคตรอลังอ่ะ บอกอย่านะไปเถอะ
จนเพื่อนตายแล้วล่ะ
เดินคู่กันจัด
อ้าวไม่อยู่ในดิสหรอ
ปั้งเป่งลำเป่งลำลำบัมบัมเป็นกระปั๊มปะลำบัมบัม
ก่อนไหมวะก่อนไหมก่อนจบเกม
บับเลยอุ้ยไม่เจออะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย เปอร์เล่นเจอ พาพาพาวเวอร์เล่นเจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดข้างพี่ไป พาพาพาวเวอร์เล่นเจอ พาพาพาวเวอร์เล่นเจอตรงนั้นนะพี่ไป โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ย
โคตรเสือเสือสิงกระทิงแรดจัด บนไอ้มา เวียงใส่มัน
อยากมังกรชนมังกร
ปัก มาแล้ว ปักตาย
ตาย
ไอ้เชี่ยมังกรแม่งบินรอบไบโอเชี่ยก็เที่ยเลย ไปเจอนั้นน่ะพวกมูลาดกับอันนั้นจาก HOK อ่ะมูลาดอิลูเมีย ไอ้เดเมนชั่นเบเกอร์ก็ว่าคงแหลกว่ะแบบรอเรียบเบิร์ดอันตีอ่ะกูว่าคงแหลกอ่ะ